ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้พระที่ทุกท่านรอคอยได้เดินทางมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือเหรียญรุ่นราชันย์รวยพันล้านหลวงปู่จื่อพันธมุตโตวัดเขาตะเงาะอุดมพรอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะฮะพระมหาเถระผู้เฒ่าอายุ80ปีรุ่นนี้นะสร้างแค่79ลังหรือ 7,900 เหรียญนะฮะการันตีเนื้อเงินในลัง3เหรียญและการันตีเนื้อนวะโลหะในลัง3เหรียญนะครับวันนี้นะผมมีมาแบ่งปัน2ลังนะครับลังนี้ลังที่1นะมีลูกค้าจับจองไปหมดแล้วนะครับส่วนลังที่2นะน่าจะเหลือว่างอยู่ประมาณ90ลุ้นโดยประมาณอ่ะอันดับแรกนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตตัดลังก็เดี๋ยว พระนะครับให้ทุกท่านชมเลยนะครับวันนี้นะครับ วันนี้วันดีนะฮะวันที่7เดือน7นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะกับวันที่7เดือน7นะครับนะผมจะจัดส่งพัสดุให้ทุกท่านนะครับก็คือวันนี้นะวันที่7นะครับไม่เกินวันที่10กรกฎาคมทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะวันนี้ผมจะ ดำเนินการจัดส่งผ่านบริษัทขนส่ง ไปรษณีย์ไทยนะครับให้ทุกท่าน นะครับส่วนท่านไหนที่สอบถามเข้ามานะถึง พระปิดตา8รอบของหลวงปู่เฮงนะเนื่องจากตอนนี้นะผมไม่ได้ไป รับพระด้วยตัวเองนะก็เลยค่อนข้าง ล่าช้าสักหน่อยนะครับผมก็เร่งติดตามพัสดุอยู่วันนี้ให้หัวศูนย์เขาไปดูของนะฮะไม่รู้ว่า มีอันใดตกค้างหรือไม่อย่างไรนะครับก็ให้เขาไปดูอยู่นะฮะ อันนี้ อ่ะนี่ใบรายการนะครับรายการแถมยกลังอันนี้น่าจะเป็นแถมยกลังนะครับ ซองอะไรโอ้มีซอง <laughs> ซองอะไรนะ มีซองอะไรมาด้วยนะ แถมยกลังเขาจะมี3เหรียญนะลูกค้า ไม่แน่ใจว่าเป็น3กล่องนี้หรือเปล่านะครับ นี่เนื้อเงิน เงิน4เหรียญนะลูกค้านี่เห็นไหม เงิน4เหรียญนะเขามัดยางมานี่ เห็นไหม เนื้อเงิน4เหรียญเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะ เนื้อเงิน4เหรียญนะครับทิ้งลงไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นกล่องสีส้มๆนะครับ แต่ถ้าออกอย่างนี้ใช้บ่านะ อันไหนแถมยกลังนะแถมยกลังอันเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ลูกค้า โอเค อันนี้เป็นลุ้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นแถมยกลังฮะ แหมทำสีกล่องมาเหมือนกันเลยนะครับ ไม่มั่นใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวแกะให้ดูกล่องนึงก่อนแล้วกันเนาะ นะครับนี่คือน่าจะเป็นแถมยกลังนะครับ เป็นเนื้ออะไรเอ่ย ต่อโค้ดเป็นตัวอุนะครับ เลข22ด้วยฮะ นวะหรือเปล่า ไม่มีต่อ โค้ดบอกเนื้อนะฮะ เลข22นะครับ ต่อโค้ดเป็นตัวอุนะครับ น่าจะเป็น ทองแดงโบราณหน้ากากอัลปาก้าหรือเปล่านะไม่แน่ใจ อ่ะโอเค ผมคิดว่า2องค์นี้น่าจะเป็นรายการลุ้นหรือเปล่า นะครับขออนุญาตทำการคละเลยแล้วกันนะครับ นะเพื่อความ ชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับอ่ะ การคละเลยนะครับ นะครับ นะฮะ100ลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับมีเจ้าของ จับจองไปหมดแล้วนะครับนี่คือ ราชันย์รวยพันล้านนี่เห็นไหมแถมยกลังอยู่นี่นะครับเขายัดมาในด้านในกล่องนะครับ นี่แถมยกลังก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่แถมยกลังนะ ไม่รู้เขาซ่อนไว้ตรงไหน นี่แถมยกลังครับ เนื้ออัลปาก้านะครับหน้ากากทองฝาบาทนะครับ อัลปาก้าซาตินหน้ากากทองฝาบาทซาตินสวยๆเลข50อันนี้รู้สึกว่ามีคนจองแล้วนะฮะ มีคนจองแล้วนะฮะ สำหรับแถมยกลังนะฮะ เดี๋ยวผมลองค้นหาดูก่อนนะครับ แถมยกลังเขาจะมีติดสติกเกอร์มา แล้วก็เป็นใสๆ โอเค ไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> นะโอเคคละเลยแล้วกันลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็คงเจอนะครับ รู้อยู่ตรงไหนนะฮะ ครับเนื้อเงิน3เหรียญครับนวะ3เหรียญนะฮะ ได้ลุ้นหน้ากากทองคำด้วยนะครับ พิมพ์สวยๆนะครับลงยาทุกเหรียญนะครับ ให้ทุกท่านได้ลุ้นกันนะครับอ่ะ นะครับ โอเคโต๊ะค่อนข้างเล็กนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวแกะรายการลุ้นให้ชมสักหนึ่งลุ้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแกะให้ท่านชมสักหนึ่งลุ้นนะครับ เป็นตัวโอ้ยอัปปาก้าซาตินฝังปลอยฟ้าครับลูกค้าดู โอ้โหเลข5ด้วยฮะ หลังแบบด้วยโอ้โหอย่างสวยครับ ดูฮะ องค์นี้ อัลปาก้าซาตินฝังพลอยฟ้าครับ ท่านไหนรับขอ500นะปิดไป ทองแดงซาตินขออภัยไม่ใช่อัลปาก้าซาตินทองแดงซาตินเลข5ฝังพลอยฟ้า ขอ500บาทเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ไปทำการแปะหมายเลขลุ้นนะครับ1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะฮะผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนนะฮะที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะฮะขออนุญาตทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความ รวดเร็วนะครับในการจะส่งวัตถุมงคลนะวันนี้วันที่7เดือน7นะครับนะ7กรกฎาคมนะคงไม่เกินวันที่10กรกฎาคมนะคิดว่าทุกท่านน่าจะได้รับพัสดุ กันโดยพร้อมเพรียงนะครับหากเกินวันที่10กรกฎาคม นะครับแล้วท่านไหนนะยังไม่ได้รับพัสดุนะรบกวนแจ้งผมให้ทราบด้วยนะผมจะได้ ไปติดตามพัสดุให้ท่านนะวันนี้ผมจะดำเนินการจัดส่งผ่านขนส่ง ไปรษณีย์ไทยนะฮะทุกท่านรอรับได้เลยนะครับนะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็น ภาคอีสานก็ประมาณ2วันนะคงประมาณสัก วันที่9นะอีสานน่าจะได้รับนะอีสานกับเหนือนะประมาณวันที่9ส่วนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑล วันเดียวถึงเลยวันที่8ก็ถึงเลยนะถ้าไม่มี อะไรผิดพลาดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ผมดูในใบรายการแล้วลูกค้า เดี๋ยวหยิบใบรายการขึ้นมาให้ดูนี่ เห็นนะ สมนาคุณพิเศษนะครับก็ ลุ้นนะฮะว่าจะได้เนื้อเจ้าน้ำเงิน หรือได้เนื้อทองแดงชนวนหน้ากากอัลปาก้าอันนี้คือรายการสมนาคุณพิเศษ สร้าง199เหรียญนี่ เห็นไหม อันนี้คือ เนื้อชนวนนะเนื้อทองแดงชนวนหน้ากากอัลปาก้านะครับเลข80เห็นไหม นะครับ ด้านหลังตอกโค้ดเป็นตัวอูนะเดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ชมเลยแล้วกัน นะเผื่อท่านไหน อยากได้นะครับมีแค่199เหรียญนะฮะสำหรับรายการนี้นะครับ199เหรียญเท่านั้นนะฮะต่อโค้ดเป็นตัวอุเห็นไหมครับชัดเจนนะลูกค้าเห็นไหม ด้านหลังเป็นครุฑหยุดนาคนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญเสมาเป็นขอบ พญาครุฑนะครับ สวยนะนี่เห็นนะ สวยมากนะพูดได้คำเดียวนะ อันนี้ ให้ดูใกล้ๆชัดๆนี่นะ นี่คือองค์พญาครุฑนะฮะ รายละเอียดนะต้องบอกว่านะครับ สวยงามนะครับ นี่ หน้าหลวงปู่จื่อก็สวยคมเห็นไหมฮะ ลงยาจีวรนะครับ นะองค์พญาครุฑด้านล่างเนี่ยเป็นครึ่งองค์นะอยู่ในท่าแบบว่า ทรงศาสตราวุธนะสยายปีกพร้อมรบอันนี้ก็เป็นเศียรพญาครุฑ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะผมว่านะยังไม่เคยเห็นนะ ก็จะมีของหลวงพ่อพัดนั่นแหละที่เขาทำออกมานะครับก็เป็นพิมพ์สวยเอกลักษณ์นะครับ ด้านหลังก็เป็นครุฑหยุดนาคนะครับ ต่อก็เป็นตัวอุนะครับนะ เหรียญนี้นะท่านไหนอยากได้นะฮะสำหรับทองแดงชนวน หน้ากากอัลปาก้าสร้างที่199เหรียญอ่ะเปิดไว้500บาทท่านไหนรับปิดเข้ามานะครับขอ500บาททองแดงชนวนนะครับเป็นทองแดงชนวนนะ ขอ500นะครับอ่ะมาดู อัลปาก้าซาตินนะครับ นี่คืออัลปาก้าซาตินนะครับหน้ากาก ทองแดงหน้ากากทองฝาบาทซาติน นะฮะองค์นี้ก็มีคนจองแล้วนะ องค์นี้มีคนจองแล้วนะ มีคนจองแล้วนะอัลปาก้าซาตินใครอยากได้มีลังที่2อีกเหมือนกันนะครับสำหรับตัวแถมยกลังนะฮะ เลข50นะองค์นี้มีคนจองแล้วนะครับอัลปาก้าซาตินเนาะ ผ่านไป ถัดไปเป็นทองฝาบาทซาติน หน้ากากทองแดงซาตินอันนี้เลข28นะอันนี้ยังไม่มีใครจองนะฮะ แถมยกลังนะครับ เลข28นะฮะนี่ โอ้โหลูกค้าดูงานลงยาสวยมาก นะครับเอาไปเลี่ยมนะ เลี่ยมที่สวยนะดู โอ้โหงานลงยา ทองแดงซาตินครับใบหน้าหลวงปู่สวยคมเห็นไหมฮะชัดแจ๋วเลย ลงยาไล่สีด้วยนะเป็นฟินิกนะไล่สี นี่ด้านหลังก็จะเป็นครุฑหยุดนาค ต่อโค้ดเป็นยันนะนะครับ สวยมาก เลข28นะตอกเลขชัดแจ๋วเลย นะ อันนี้ก็ต่อโค้ดด้านหน้าเป็นยันนะปัตตลอดเป็นยันหลวงปู่โตะนะฮะ นี่เห็นไหม เป็นยันนะปัตตลอดนะครับ ของหลวงปู่โตะสวยมาก นี่ท่านไหนรับก็เปิดไว้ที่500บาทนะ เปิดเอาไว้ที่500บาทนะส่งฟรีนะฮะเหรียญนี้นะครับ ท่านไหนรับปิดมานะครับเปิดไว้ที่500นะครับ500นะท่านไหนรับก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับ ถัดไปนะฮะก็จะเป็น ทองแดงซาตินนะทองแดงซาติน หน้ากากอัลปาก้าซาตินเลข30ต่อโค้ดยันนะตลอดเหรียญนี้ขออนุญาตไม่แกะแล้วกัน ต่อโค้ดเป็นยันนะเช่นกันนะครับ คือตอก2โค้ดอะนะด้านหน้าก็เป็นนะปัตตลอดด้านหลังเป็นยันนะ เป็นทองแดงซาตินหน้ากากอัลปาก้าซาตินก็เปิดไว้ที่500บาทนะครับเลข30นะ เปิด500บาทเช่นกันนะครับท่านไหนอยากได้ก็แจ้งเข้ามาเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย นะครับนี่สวยลูกค้าผมการันตีความสวยเลยนะครับสวยมากนะลูกค้าเห็นไหม นี่นะครับ นะท่านไหนรับก็เปิดเอาไว้ที่500 บาทนะครับถัดไปนะเป็นรายการลุ้นที่ผมแกะได้ในลังเมื่อสักครู่นี้ นะครับอันนี้เลข5ลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยเพราะว่าตัดให้ชมเลย อันนี้คือทองแดงซาตินนะครับ ทองแดงซาตินฝังพลอยฟ้านะ รายการที่63นะ เดี๋ยวให้ดูใบรายการนะฮะ รายการที่63นะครับ รายการที่63 63นะครับ เนื้อทองแดงซาตินหลังแบบลงยาจีวร ลุ้นฝังพลอย19เหรียญแสดงว่า องค์ที่ฝังพลอยเนี่ยนะมี19เหรียญนะ นี่คือสร้างแค่19เหรียญนะ ฝังพลอยฟ้านะลูกค้าฟังนะครับเนื้อทองแดงซาตินเหรียญนี้คือรายการพิเศษนะครับฝังพลอยฟ้านะครับเลข5นะครับ นะตอบโค้ดเป็นตัวนะฝังพลอยฟ้ามีแค่19เหรียญหลังแบบแบบนี้เขาเรียกหลังแบบนะจะเป็นหลังหลวงปู่จื่อนะโอ้โห คือมันมีมิติอะลูกค้าดู เหมือนเขาพูดง่ายคือเหรียญสองหน้าแหละนะ สวยดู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  สวยมากลูกค้าดู นะสวยจริง นะเหมือนคือดูนะเหมือนหน้าหลวงปู่หันได้ไหมลูกค้าดูนะ ลองดูนะ นี่ลองดู เหมือนแบบนะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะเลข5นะฮะฝังพลอยฟ้านะลูกค้า จมูกสวยนะจมูกไม่ยุบไม่บี้นะฮะแต่ว่าเป็นรอยด่างๆนิดนึงนะ เป็นรอยด่างๆไม่บุบไม่บี้นะจมูกสวยนะเห็นไหม เนี่ยให้ดูใกล้ๆ เห็นนะ จมูกสวยนะไม่บุบไม่บี้นะจมูกร้อยนะฮะ ฝังพลอยนะเป็นพลอยแท้นะเป็นอัญมณีงานจิวเวลรี่นะครับนะเหรียญนี้มี19เหรียญนะฮะบนโลกใบนี้ขอที่500บาทท่านไหนรับปิดเข้ามาขอ500บาทนะท่านไหนรับปิดเข้ามานะครับอ่ะโอเค นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดำเนินการ จะส่งพัสดุให้ทุกท่านแล้วนะครับเดี๋ยวดูใบรายการสักหน่อยนะครับ ใบรายการนะฮะก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำมาในลัง1เหรียญนะฮะแล้วก็เนื้อเงินลงยา3เหรียญนะครับแล้วก็นวะ เนี่ยรายการที่5 6 7นะเป็นนวะ3เหรียญ นะครับนวะก็มีลุ้นฝังพลอยด้วยนะครับมีลุ้นฝังเพชรฝังพลอยนะลงยาทุกเหรียญนะท่านไหนลุ้นไปก็นะได้นะครับสำหรับลังที่1นี้นะมีคนจองไปหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะส่งให้วันนี้วันนี้คือวันที่7นะครับคิดว่าไม่เกินวันที่10กรกฎาคมนะทุกท่านน่าจะได้รับพัสดุนะหากท่านไหนได้รับแล้วก็แจ้งผมด้วยนะหากท่านไหนยังไม่ได้รับก็แจ้งมานะเดี๋ยวผมติดตามพัสดุให้ท่านนะว่าพัสดุของท่านถึงไหนอย่างไรนะท่านชอบเหรียญไหนท่านก็แจ้งเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ไปส่งพัสดุให้แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ